น้องใหม่เนี่ยนะ
น้องมันเนี่ยน้องมันเนี่ย
เฮ้ย เอียงข้างลงดิเอียงข้างลงเอียงไว้ข้างลงดิ ไอ้พงษ์
เดี๋ยวนะครับ จำได้ยังไงอะครับ
จำคนจำข้างหลังเหรอ ไปหาที่บ้านมาเขาบอกว่าไม่อยู่
โอ้
มาอยู่นี่นานเหรอ
ครอบครัวมาว่าส่งเรา
พูดถึงครอบครัวแล้วจะกระทบกระเทือนทางสภาพจิตใจอะครับ
เหรอ
ตอนอยู่เราดูแลเขา ผมเป็นอย่างนี้มันก็พามาส่งที่
แกตัวลงนี่หมอนตาตื่นเนาะ
เลี้ยงไม่ค่อยเก่ง
เรียนไม่ค่อยเก่งเหรอฮะ
สอบตกลอกเพื่อนตลอด
เนี้ยนะ
พ่อแม่ก็ไม่มีอย่างจะกิน
โอ้
จอง
จงคงจงนะฮะ
นี่เด็กๆเกือบตายแล้ว
เอ้าเพราะอะไรครับ
เอ้าแม่คอกมาหมอตำแย หมาข้าววิ่งเข้าไปในตลาด เอ้ยยังเดินได้อยู่เปล่า
ไม่เดินมา60 กว่าปีแล้ว
อุ้ย
เราเริ่มจะเดินได้
อ๋อแล้วตอนนี้พอเดินได้ไหมครับคุณลุง
ได้
ไหนเราลองเดินให้ดูสิครับ
เฮ้ยระวังนะพงนะ
ระวังนะครับคุณลุง
ไม่เดินมาต้อง60 กว่าปีแล้ว
อ๋อ
เนี่ยลืมเลยว่าเดินยังไง
งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะทำกายบริหารนะครับเป็นกายภาพบำบัดนะครับ
ขามีแรงแต่แขนข้างนี้ยกไม่ขึ้นเลย
เฮ้ยพูดไปเล่งไป
ข้างนี้มีข้างนี้ขาเขอได้ยังเดินเหินได้อยู่
โอ้โหข้างนี้ไม่มีเลยเหรอ
เวลาเจอคนเวลาลูกหลานยกมือไหว้อะ
ต้องทำไง
ต้องอย่างนี้เนี่ย ตรงนี้
อ๋อลักษณะมันแบบเกิดอาการ